One News ตรงไปตรงมา
เอาละครับ มาถึงหนึ่งรายการ Reality นะครับ จุดยิ่งใหญ่ของเรานั่นก็คือ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ สิบสอง แต่ปีเนี้ยหลายคนจับตามองเพราะเราเปลี่ยนคณะกรรมการทั้ง สาม ท่านเป็นเซตใหม่ และหนึ่งในนั้นคุณแฟรงค์ของเรามีโอกาสได้ไปนั่งสัมภาษณ์กับเธอด้วย ผู้หญิงคนนี้มาพร้อมกับคำว่า strong พี่ลูกเกด เมทินีกิ่งพยม เธอบอกเลยนะครับว่าจะเอาความ strong ของเธอเนี่ยมาสร้างดาวดวงใหม่ให้กับวงการเพลงบ้านเราครับ
ลูกเกด เมทินีกิ่งพยม ผู้หญิงที่ strong ที่สุดในพศนี้ เธอเป็นดาวเด่นที่เจิดจรัสอยู่ในวงการมายาวนานถึง ยี่สิบสาม ปี เป็นทั้งนางงาม นางแบบ นักแสดง วีเจ พิธีกร พรีเซนเตอร์ และ mentor ซึ่งล่าสุดผู้หญิง strong คนนี้ได้สร้างความฮือฮาอีกครั้ง โดยการมาเป็นหนึ่งในคณะกรรมการรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี สิบสอง วันนี้ผมเลยต้องรีบคว้าตัวพี่ลูกเกดมาพูดคุย บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเธอเป็นคนจริง ใครที่คิดว่าจะมาประกวดเวทีนี้แบบเล่น ๆ แล้วก็กลับบ้านไปได้เลยครับ ผมเป็นพิธีกรนะครับ อยากไม่ต้องดุผมนะครับผม
ไม่ได้เป็นคนดุนะคะ
<laughs> ไม่ได้เป็นคนดุเหรอคะ
ค่ะ
<laughs> ถามจริงๆมาเดอะสตาร์เนี่ยดุไปแล้วกี่คน
ยังไม่ได้ดุใครเลยนะคะ ก็
ทำไมอ่ะ
ก็แค่บอกว่ามีน้องคนหนึ่งที่บอกว่าคิดว่าอาชีพนี้เนี่ยไม่เหมาะกับน้องไปหาอาชีพอื่น อันนั้นดุปะ ก็ไม่อยากให้เขาเสียเวลาเขามาเป็นครั้งที่สองหรือสามแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อ่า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 
เออก็เลยคิดว่าไม่น่าจะรอดอ่ะในการทางด้านร้องเพลงอ่ะ
พัฒนาขึ้นมาไม่ได้เลยเหรอ
อาจจะแบบโอเคเป็นพิธีกรหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะเวลาเขาพูดเสียงเขา มันน่าฟังอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออแต่เวลาร้องเพลงเนี่ยไม่ได้เลย บางทีก็มีแบบว่าเออแบบคุณน้องคะพี่ว่าน้องก็ต้องไปทำฟันก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เออแต่ถามทีมงานว่าเออน้องเขาร้องไห้ป่ะเขาก็ร้องไห้
อืม
แต่ว่าเราโกหกเขาไม่ได้หรอก เราไม่ควรที่จะโกหกเขาว่า น้องน้องมีโอกาสนะแต่ตอนนี้น้องยังไม่พร้อมไม่ต้องบอกเลยว่าหน้าแบบนี้มันไม่ได้หนูต้องไปทำอะไรไป อีกเยอะ
อืม
ก่อนสิ่งแรกเลยไปจัดฟันก่อน
ก็ไม่ใช่แค่จะตัดกำลังใจอย่างเดียว แต่ก็บอกช่องทางอื่นๆที่มันน่าจะเป็นไปได้มันน่าจะดีกับเขา
ค่ะ เราเรามีหน้าที่ที่จะบอก
อืม
คนที่เข้ามาในการแข่งขันว่า
อืม
อะไรเหมาะกับอะไรไม่เหมาะกับเขา จุดบกพร่องของเขา
อืม
หรือว่าอะไรที่ดี
อืม
เราก็ควรจะบอกเขา
อืม
ไม่ใช่ว่ามาแล้วก็ด่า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 อย่างเดียว หรือโอเคโอ้โหเลิศสวยอ้าวหล่ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะพูดในสิ่งที่ negative กับเขาเนี่ยแต่เราบอกเหตุผลเขาเขาก็ควรน่าจะเข้าใจ
อืม
แล้วก็เอาไปเอาตรงนี้ไปพัฒนาได้
อ่า
สิ่งที่เกดพูดไปเนี่ยที่ที่ที่อาจจะ negative หรืออาจจะฟังดูแล้วแล้วก็แรงเนี่ยหนึ่งเกิดและโตที่เมืองนอก โอเค
<laughs>
ภาษาไทย
เออ
คำพูดหรือ อะไรที่สวยงามที่จะอะไรเงี้ย
มัน
ไม่เป็นค่ะ สิ่งที่เกดพูดไปเนี่ยเป็นสิ่งที่เกดรู้สึกจากใจ
อ่า
แล้วก็จะพูดออกไป เพราะฉะนั้นมันจะตรง
อ่า
straight to the point ไม่มีแบบ
อ้อมค้อมตะตะปะปะมา
อ้อมไม่ไม่ไม่อย่ามาเสียเวลาตรงนี้ไม่ เพราะเราเป็นคนที่ real เราเป็นคนที่ตรง
โอเค The Face
อืม
พี่เคยเป็นนางแบบ
ค่ะ
สงครามนางงาม The Casting Project
ค่ะ
พี่เคยเป็นนางงามพี่เคยเป็นนักแสดง
ค่ะ ค่ะ
แล้วกับ The Star ทุกคนก็จะถามว่าเฮ้ยแล้วแล้วพี่ลูกเกดจะมีอะไรมาตัดสิน
ก็มาด้วยประสบการณ์ อยู่ในวงการบันเทิงมา ยี่สิบสาม ปีแล้ว
ครับ
นะคะ นางงามเป็นมาแล้ว นางแบบเป็นมาแล้ว นักแสดงพรีเซนเตอร์สินค้า วี เจ ดี เจ พิธีกร
อ่าฮะ
มาอยู่ ยี่สิบสาม ปีแล้ว แต่ก็ยังฮอตอยู่ทำไมเหรอ
อ่า
อ่ะแล้วทำไมถึงเกดยังสามารถอยู่ได้
อ่า
เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเกิดเร็วแล้วก็
จบเร็ว
จบเร็ว
หายไป
แต่เมทินียังอยู่
และอะไรที่ทำให้พี่ลูกเกดอยู่ได้นานในวงการบันเทิงนี้มาถึง ยี่สิบสาม ปีอืม
Because เกด competitive
เป็นผู้ที่ชอบการแข่งขัน
เกดเป็น survivor
เป็นผู้ที่ต้องอยู่รอด
แล้วก็เป็น fighter
นักสู้
แล้วเป็นคนที่ไม่ว่าเกดจะทำอะไรอะเกดเต็มที่กับสิ่งที่เกดทำเกดจริงใจ
อืม
กับอาชีพของเกดบอกได้เลยว่าทุกสัมภาษณ์ที่เกดเคยให้สัมภาษณ์ไม่เคยมีตอนไหนที่เกดโกหกหรือ make หรือ fake
ไม่เคย
ไม่เคยเลย สิ่งที่เขาจะได้จากพวกเราสามคนเนี่ยคือวิธีการใช้ชีวิตในวงการนี้ให้อยู่ได้ยาวนาน เวลาเราจะติหรือชมใครเนี่ยเราต้องบอกให้เขาเข้าใจ แล้วก็เขาจะได้เอาสิ่งที่เราพูดนี้ไปพัฒนา
ครับ
เราคงไม่ได้ให้เขามาแล้วเราก็จะบี้จะขยี้ให้แบบโอ้โห just for ที วี อะ
อืม
fun for good ที วี มันไม่ใช่ เพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขามาตรงนี้นี่เพราะว่าเขาต้องการอนาคตที่ดีขึ้น
อืม
ทุกคนมาตรงนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นเราเอาชีวิตเข้ามาเล่นมามา
อืม
for fun ไม่ไม่ได้ เราจะต้องมาทำให้ยูร้องไห้ให้ได้ หรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
มันมันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่พูดเอาแต่แรงอย่างเดียว
คาดหวังอะไรครับจากผู้เข้าแข่งขันที่มาอยู่ตรงนี้อุ้ยต้องเรื่องใหญ่อ่ะเพราะนางนางถอนใจหนักหนักมากอ่ะ
สิ่งแรกเลยเนี่ยเราหาคนที่มี star quality
คุณภาพของการเป็นสตาร์
ถูกค่ะ
ของการเป็น
พักหลังเนี่ยมีความรู้สึกว่าน้องๆที่เข้าได้ถึงแปดคนสุดท้ายอ่ะ
อืม
เขาพอใจกับแค่นั้นอ่ะโอ้ยไม่เป็นไรละฉันเข้าแปดคนสุดท้ายแล้วฉันแค่นี้ฉันโอเคแล้วฉันชิลยังไงฉันก็ได้งานละ
ได้ไหม
ไม่ได้
ยัง
คุณมาตรงนี้คุณต้องคว้าที่หนึ่ง เพราะที่หนึ่งคือเด็ดที่สุด คุณต้องเป็น the star ไม่ใช่ว่าอ๋อมานี่เนาะแปดคนสุดท้ายแล้วแค่นี้พอแล้วฉัน happy แล้ว ไม่การเกิดเนี่ยมันง่ายมาก
อือฮึ
แต่คุณจะทำยังไงให้คุณ outstanding คุณทำยังไงคุณจะอยู่ได้ยาวนาน เพราะฉะนั้นคุณมาปีนี้เนี่ยคุณโชคดีเลยนะ
อืม
เพราะว่าทุกอย่างมันใหม่อะ
อืม
แล้วแน่นอนคณะกรรมการเนี่ยเขาก็ก็เครียดเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ต้องการที่จะหาคนที่มีคุณภาพจริง
อืม
ๆ
อืม
โอเค คุณอาจจะร้องไม่ the best แต่คุณโอ้โหมีเสน่ห์ performance คุณเลิศอะไรเงี้ย เออ เราต้องการคนที่ที่ดูแล้วขนลุกอะ่ะ โอ้เห็นแล้วแบบตายแล้วอีนี้มันเก่งมากเลย
คนที่เป็นแปดคนสุดท้ายคือคนที่พร้อมจะเป็นเดอะสตาร์แปดคน
ใช่ ใช่ แต่ แปด คนนั้นเนี่ย คุณพอคุณเข้า แปด คนแล้ว คุณอย่ามาแบบชิวๆนะ เพราะถ้าคุณมาชิวๆนะ คุณกลับบ้านไปเลย เพราะบอกให้เลยว่าคุณอยู่ แปด คนแต่คุณก็อาจจะไม่ได้เกิดนะ คุณก็อาจจะไม่ได้ไปเล่นละครหรือเอ่อไปร้องเพลงหรือออกอัลบั้มนะ เพราะสิ่งที่เขาจะมองเป็นคนแรกเลยคือคนที่ ได้ที่หนึ่ง เกดต้องการเห็นคนที่มี drive คนที่ต้องการ ที่จะเป็น the star เกดอยากเห็นนักร้องหรือ star ที่ที่ไม่ใช่แค่มองหน้าเอยหล่อจัง
เอ้ย
โอ้ยเห็นแล้วหิว โอ้ยอยากได้อะไรเงี้ยไม่
ไม่
ไม่คุณต้อง เป๊ะ complete หัวจดเท้าค่ะ
นั่นคือมาตรฐานที่พี่ลูกเกดต้องการนี่ก็คือ
ใช่ยากไปไหมอะ
ไม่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 คือ <laughs> ยากไปไหมมันยากพี่แต่ถ้าคุณอยากเป็นเดอะสตาร์คุณต้องทำให้ได้
ใช่ อยากเห็นคนที่ต้องการ ต้องเห็น
จะเป็นเดอะสตาร์
ต้องต้องเห็นความต้องการ ที่จะเป็น The Star
ผมนี่พูดจริงนะผมขนหัวลุก เมื่อนึกถึงการถ่ายทอดสด
จริงเหรอ
<laughs> เมื่อแต่ละคนเปิดตัวแล้วเมื่อแต่ละคนแข่งขันกันจริงๆผมขนหัวลุกแทน ถ้าใครมาง่อยนี่พี่ดาบเปิงแน่นอน
โอ้ย ไม่ด่าเราไม่มาด่าเราแค่บอกเขาว่าคุณน้องคะคิดว่าอาทิตย์นี้เนี่ย น้องอาจจะ ไม่ไปต่อนะ เพราะว่าการแสดงที่เห็นตอนนี้ ทำให้พี่ไม่รู้สึกอะไรเลย ก็อาจจะโดนแฟนคลับโยนขี้ใส่ก็ได้นะ <laughs> ไม่กลัว
พี่ พี่กลัวไหมกลัวไหม
กลัวที่ไหนล่ะแหม The Face ฉันโดนถล่มขนาดนั้นฉันจะไม่กลัวเหรอ
อ่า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  ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าด้วยความสตรองจริงใจและไม่กลัวใครของผู้หญิงคนนี้ลูกเกด เมทินีกิ่งพยมจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี สิบสอง ให้สนุกและเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอน
One News ตรงไปตรงมา